ถ้าเห็นว่าผลงานของผมนั้นมีคุณค่าพอนะครับ ท่านสามารถที่จะสมัครเป็นสมาชิกได้แล้วนะครับ ตอนนี้เพื่อที่จะสนับสนุนช่อง เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นเองนะครับผม ดังนั้นกระผมก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่สมัครเป็นสมาชิกของช่องของกระผม โดยการคลิกตามลิงก์ใต้คลิปต่างๆได้แล้วณตอนนี้นะครับผม
เรื่อง Mystery Zone นะครับ ก็คือดินแดนแห่งความลี้ลับนะครับ Mystery Zone นะครับ The Mystery of the Bermuda Triangle นะครับ คือสามเหลี่ยมเมอร์มิดานะครับนะความลี้ลับแห่งสามเหลี่ยมเมอร์มิดานะครับ ซึ่งดูตามแผนที่แล้วสามเหลี่ยมเมอร์มิดานี้อยู่ที่อยู่ติดกับประเทศสหรัฐอเมริกา อยู่ติดกับประเทศเปอร์โตริโกนะครับ อยู่ที่ทะเลแคริบเบียนนะครับ ติดกับรัฐฟลอริดาของประเทศสหรัฐอเมริกา ก็ขีดโยงเป็นสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ สามเหลี่ยมเมอร์มิดานะครับเขาบอก although the Bermuda Triangle doesn't appear on any official map ถึงแม้ว่านะครับนะสามเหลี่ยมเบอร์มิวดานะครับ จะไม่ได้ปรากฏในแผนที่ใด ๆ ก็ตามนะครับ แผนที่ที่เป็นทางการนะครับ official แต่ this area of the Atlantic Ocean นะครับ แต่ว่าพื้นที่นี้นะครับ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของคาบมหาสมุทรแอตแลนติกนั้นนะครับ ยัง bound bound on three points by South Florida แต่ก็ยังเป็นเขตแดนนะครับที่ติดกับสามจุดนะครับนะของฟลอริดาทางตอนใต้นะครับ ก็มีประเทศเปอร์โตริโกนะครับ แล้วก็ and Bermuda ติดกับประเทศเปอร์โตริโกเปอร์โตริโกนะครับนะ แล้วก็บอกว่า Bermuda นี่ had fascinated people for century ซึ่งเป็นดินแดนที่ทำให้ผู้คนนั้นติดตาติดใจนะครับนะมาเป็นเวลาหลายศตวรรษแล้วนะครับนะ century ดินแดนแห่งนี้มันเป็นดินแดนแห่งความลี้ลับอย่างไรครับ ผมลองดูในรายละเอียดกันต่อไปนะครับนะโอเคครับผมไปต่อเลยครับ มาดูคำศัพท์กันต่อครับผมคำศัพท์นะครับ มีคำว่า official map นะครับ ก็คือแผนที่ที่เป็นทางการนะครับนะที่ทางการรับรอง Power source นะครับ แหล่งพลังงาน Out of control นะครับ ซึ่งควบคุมไม่ได้ Destroy นะครับแปลทำลาย Claim นะครับ claim แปลว่าเรียกร้อง Energy field นะครับ สนามพลังงาน มีเทนก๊าซนะครับก๊าซมีเทน sink จมนะครับ Invent ประดิษฐ์ Bound นะครับ bound มีขอบเขต Fascinate นะครับ ติดใจตื่นตาตื่นใจ Disappear นะครับ หายไป Without a trace นะครับ ไร้ร่องรอย Bolt of lightning นะครับ สายฟ้าฟาด Horizon นะครับ ขอบเขตขอบฟ้า Compass นะครับ เข็มทิศ Vanish นะครับ หายสาบสูญมีความหมาย synonym กับ disappear นะครับ หรือ vessel นะครับไม่ใช่หรือนะครับคำศัพท์คำต่อไปคือคำว่า vessel นะครับ ก็คือ ship นั่นเองก็คือเรือนะครับ subterranean subterranean นะครับ แปลว่าใต้ดินหรือ underground นะครับ แล้วคำนี้อ่านพิเศษหน่อยนะครับนะ อ่านว่า psychic นะครับนะ อ่านว่า psychic ซี เอช ตัวนี้ออกเป็นคอควายนะครับนะ ออกเป็น K นะครับ แล้ว เอส วาย นี่อ่านว่า psy นะครับ ตัว P ไม่ต้องอ่านนะครับนะ เหมือนกับ psychology อย่างเงี้ยนะครับนะ หรือว่า physics อย่างนี้นะครับนะ พี เอส วาย นะครับ P ไม่ต้องอ่าน อ่านว่า psychic นะครับ แปลว่าคนทรงนะครับนะ ออกเสียงเป็น K leak นะครับ ซึมรั่วนะครับ trace นะครับ ร่องรอยนะครับถ้า traceless นะครับ ไร้ร่องรอย sediment นะครับ sediment แปลว่าตะกอน landslide นะครับนะ ดินถล่ม เอ๊ะคำนี้คุ้นๆตอนที่เขากำลังหาเสียงนะ landslide density นะครับ ความหนาแน่น อ่า density ตัวทีก็ไม่ใช่ density density ดังนั้นมาดูเนื้อเรื่องกันนะครับ ก็บอกว่า it is a mysterious place where ships, planes and people have all disappeared without a trace นะครับก็บอกว่ามันเป็นดินแดนแห่งความลึกลับนะครับผมเป็นที่ซึ่งเรือนะครับ เครื่องบินและก็ผู้คนนั้นได้หายตัวไปอย่างไร้ไร้ร่องรอยนะครับนะ โดยไม่มีร่องรอยนะครับ The earliest report of strange happening นะครับ มีรายงานข่าวมาเร็วๆนี้ว่านะครับ strange happening สิ่งที่ได้เกิดขึ้นอันแปลกประหลาดนั้น in the triangle came from Christopher เกิดขึ้นที่สามเหลี่ยมนะครับนะ รายงานมาจากคริสโตเฟอร์โคลัมบัสนะครับ ซึ่งรายงานมาตั้งแต่ปี หนึ่งสี่เก้าสอง นะครับนะคำว่าเร็วๆนี้ก็คืออรายงานข่าวนี้ออกมาตั้งแต่ปี หนึ่งสี่เก้าสอง นะครับนะ He said that Columbus นะครับพูดว่า a bolt of lightning นะครับก็คือสายฟ้าฟาด ฟ้าผ่านะครับได้ fell into the sea ได้ได้ผ่าลงมากลางทะเลนะครับ and strange light แล้วก็แสงประหลาดอันนั้นนะครับนะ appear on the horizon มันได้ปรากฏขึ้นอยู่ที่ขอบฟ้า He also reported that the compass didn't work. แล้วเขาก็รายงานต่อว่านะครับนะเข็มทิศไม่สามารถทำงานได้นะครับนะเข็มทิศหยุดทำงานเลย เขาก็เดินเรือไม่ถูกเลยนะครับ ว่าจะไปทางทิศเหนือทิศใต้อย่างไร Since then ตั้งแต่นั้นมานะครับ there have been over one hundred seventy disappearances นะครับ แล้วก็มีการกล่าวขานกันมาว่ามีของได้หายไปในสามเหลี่ยมนี้นะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ อย่าง in the in the area ในพื้นที่นั้นนะครับ including นะครับ traceless vessel รวมทั้งเรือนะครับนะที่หายไปอย่างไร้ร่องรอย such as นะครับ เช่นเรือของ the U S S อ่า Cyclops Cyclops นะครับ เรือ Cyclops ของสหรัฐอเมริกาเป็นต้นนะครับอ่าแล้วก็ยังมีอีกนะครับ เรือ Marine Sulphur Queen นะครับ ก็คือคือเรือนาวิกโยธิน Sulphur Queen นะครับ as well as Navy Aircraft Aircraft Line Aircraft Flight นะครับ แม้กระทั่งนะครับนะเครื่องบินนะครับของสายการบินของอ่าไม่ใช่ของสายการบินเครื่องบินของกองทัพเรือนะครับ Navy Air Force Flight นะครับผมทั้งหมด สิบเก้า ลำนะครับนะก็ได้หายไปด้วยนะหายไปที่นี่ So ดังนั้นนะครับ just what is a strange secret แล้วอะไรมันคือความลี้ลับของสามเหลี่ยมแห่งนั้น นี่คือเขาจั่วหัวพาดหัวไว้อย่างนี้นะครับนะ เราไปดูในรายละเอียดกันนะครับผมนั่นก็คือเขาบอกว่าที่แห่งนี้เขาเรียกว่า a magic writer นะ a a a magazine writer หมายโทษทีครับ ก็คือคนเขียน magazine นะครับได้ invented The term นะครับนะได้เขียนหรือว่าได้ประดิษฐ์ในที่นี้ก็คือได้เขียนนะครับนะเรื่องที่น่าสนใจไว้ว่านะครับ Bermuda Triangle นะครับสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาในปี หนึ่งเก้าหกสี่ นะครับ The Bermuda Triangle สามเหลี่ยมเบอร์มิวดานี้นะครับ was once known as the Devil's Triangle เป็นที่รู้จักกันในนามนะครับผมว่าสามเหลี่ยมแห่งความชั่วร้ายนะครับนะหรือสามเหลี่ยมแห่งผีสิงอะไรก็ว่าไป Devil นะครับความชั่วร้ายหรือผีนะครับ The Bermuda Triangle cover an area of about five hundred thousand square miles นะครับก็คือสามเหลี่ยมเบอร์มิวดานี้นะครับกินพื้นที่ถึง ห้าแสน ตารางกิโลเมตรห้าแสนตารางตารางไมล์นะครับนะห้าแสนตารางไมล์นะครับ มาดูกันอีกนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นในสามเหลี่ยมเบอร์มิวดานั่นก็คือ possible explanation นะครับแปลว่าการอธิบายที่มันเป็นไปไม่ได้นะครับความอาจการอธิบายในสิ่งที่เป็นไปได้โทษทีครับไม่ใช่ impossible possible explanation นะครับนะครับแปลว่าการอธิบายการอธิบายในสิ่งที่อาจจะเป็นไปได้แปลว่าอย่างนั้นนะครับนั่นก็คืออเมริกันนะครับ psychic psychic นี่แปลว่าคนทรงนะครับนะหรือว่าเทพเจ้าหรือว่ากายสิทธิ์นะครับคือไม่สามารถเห็นรูปกายสิทธิ์ก็คือคนที่มีกายพิเศษนะครับนะเอาเป็นว่าในหนังสือนี้เขาเขียนว่าคนทรงนะครับคนทรงอเมริกัน psychic นะครับชื่อว่าเอ็ดการ์เคซี่นะครับนะเอ็ดการ์เซเซเซคีเคซี่ซึ่งอยู่ในช่วงหนึ่งปีเจ็ดเจ็ดถึงหนึ่งเก้าสี่ห้านะครับ believe เชื่อว่านะครับ the triangle สามเหลี่ยมเบอร์มิวดานั้น was the location of the lost city of Atlantis ซึ่งเป็นที่ตั้งนะครับนะ location ของนะครับเมืองนะครับที่ชื่อว่า Atlantis นะครับซึ่งได้หายไปแล้ว <coughs> เมือง Atlantis เนี่ยนะครับหายไปแล้วก็คือหายไปในสามเหลี่ยมเบอร์มิวดานั่นเองนะครับ The psychic said that นะครับคนทรงนั้นก็ยังพูดต่ออีกว่า there was a disaster in which the people mysterious power source There was แปลว่ามีนะครับ disaster ก็คือภัยพิบัติทางธรรมชาติ in which ซึ่ง the people mysterious power source ซึ่งเป็นแหล่งพลังอันลึกลับของผู้คนนะครับนะ Fire Crystal นะครับ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าไฟแห่งคริสตัลนะครับ ได้ went out of control นะครับ ซึ่งไม่สามารถควบคุมได้นะครับนะ พลังแห่งแสงคริสตัลนี้นะครับ ไม่สามารถควบคุมได้ and destroy Atlantis และมันก็ได้ทำลายเมืองแอตแลนติสไป เคซี่นะ claim that เคซี่นั้นได้เรียกร้องหรือได้ร้องเรียนมาว่านะครับ damage fire crystal might still be active underwater ไอไฟคริสตัลนี้นะครับนะที่เป็นไฟแห่งก่อให้เกิดอันตรายนั้น ยังคงอาจจะคุกรุ่นอยู่ หรือว่ายังคง active อยู่นะครับ ใต้น้ำนะครับ underwater sending out powerful energy field which destroy ships and aircraft คนตรงที่นามว่าเอ็ดการ์เคซี่นะครับ ยังพูดต่ออีกว่ามันส่งผลนะครับให้เกิดพลังงานนะครับนะ พลังงาน powerful ที่เต็มความสามารถนะครับ เป็นสนามพลังงานนะครับ powerful energy field เป็นสนามพลังงานที่เต็มความสามารถซึ่งทำลายล้างเรือและก็เครื่องบินนะครับ มาดูรายละเอียดต่อไปครับ อีกคนหนึ่งนะครับที่ให้เหตุผลเกี่ยวกับสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาบอกว่านะครับดรเครเนลดรเครเนลนะครับนะได้พูด of Leeds University นะครับแห่งมหาวิทยาลัยลีดได้พูดว่า England explained his theory that at the nineteen ninety-eight Festival of Earth Science โดยดรเครนเนลบอกว่าแห่งมหาวิทยาลัยลีดบอกว่านะครับประเทศอังกฤษนั้นได้พยายามอธิบายทฤษฎีของเขานะครับ เมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าแปด นะครับในประเพณีงานวิทยาศาสตร์ของโลกนะครับนะดรเครนเนลได้ said that ได้พูดว่านะครับมีเทนก๊าซนะครับก็คือก๊าซมีเทนได้ lock below sea sediment นะครับ ได้ล็อกก็คือเกาะอยู่นะครับนะคือเกาะติดอยู่นะครับล็อกอยู่กับตะกอนนะครับใต้ทะเลนะครับ In a triangle was a likely solution นะครับแล้วมันก็อยู่ในสามเหลี่ยมเบอร์มิวดานี้นะครับซึ่งเป็นสภาวะที่คล้ายๆกันนะครับ likely solution นะครับเป็นสภาวะที่คล้ายๆกัน He claimed that เขายัง เรียกร้องหรือว่ายังร้องเรียนมาอีกว่านะครับนะ subterranean subterranean landslide นะครับก็คือดินนะครับที่ถล่มอยู่ ใต้ทะเลนั้นนะครับนะ could make the gas leak leak into the sea นะครับทำให้แก๊สมีเทนนั้นรั่วไหลขึ้นมาในน้ำนะครับในทะเล นะครับ ดินที่สไลด์ภายใต้ทะเลนั้นนะครับจะทำให้ก๊าซมีเทนรั่วไหลเข้ามาสู่ทะเล Change the water destination นะครับ density โทษทีครับแล้วก็เปลี่ยนนะครับนะความหนาแน่นของน้ำทำให้ความหนาแน่นของน้ำนั้นเปลี่ยนแปลงไปนะครับนะเนื่องจากก๊าซมีเทนรั่วไหลมาจากแผ่นดินมันเคลื่อนนะครับนะใต้ทะเล causing any passing ship to sink like a stone จึงเป็นสาเหตุสาเหตุหนึ่งนะครับให้เรือที่ วิ่งนะครับเรือแล่นผ่านไปในบริเวณสามเหลี่ยมเบอร์มิวดานี้จมลงนะครับคล้ายกับไปชนกับก้อนหินประมาณนั้น ไปชนกับหินโสโครกประมาณนั้นนะครับ What is more แล้วมีอะไร เพิ่มเติมอีกหรือ Since ตั้งแต่มีเทนแก๊สแก๊สมีเทน can easily catch fire and burn เพราะว่านะครับไม่ใช่ตั้งแต่มีอะไรเพิ่มเติมอีกหรือนั่นก็เพราะว่าก๊าซมีเทนนั้นนะครับสามารถที่จะติดไฟและก็เผาไหม้ได้ง่ายนะครับนะ ดังนั้นดรเครเนลจึง said จึงพูดต่ออีกว่านะครับ it could also cause aircraft to blow up และมันก็ยังเป็นสาเหตุนะครับให้เครื่องบินนั้นระเบิดได้ด้วยนะครับนะ เพราะมันง่ายต่อการติดไฟ ก๊าซมีเทน นี่คือ possible explanation นะครับคือการอธิบายที่สามารถเป็นไปได้ในเขตสามเหลี่ยมเบอร์มิวดานะครับที่ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างจำนวนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าชิ้นนั้นนั้นได้หายไปทั้งคนทั้งเรือทั้งเครื่องบินนะครับผม โอเคนะคุณครูแปลให้สดๆโดยที่ไม่ได้เขียนคำแปลให้นะครับ ข้อที่หนึ่ง A นะครับก็บอกว่า read the statement นะครับให้อ่านบทความนะครับข้อความ which of them นะครับข้อความไหน are true ถูกต้อง about the Bermuda เกี่ยวกับสามเหลี่ยมเบอร์มิวดานะครับให้ decide in pair ให้นักเรียนจับคู่กันเพื่อตัดสินใจนะครับ ข้อแรกนะครับก็บอกว่า the Bermuda Triangle is in the Atlantic Ocean สามเหลี่ยมเบอร์มิวดานั้นอยู่ในมหาสมุทรแอตแลนติกนะครับ ก็ถูกต้องนะครับนะ ข้อ สอง Only planes have disappeared there เพียงเฉพาะเครื่องบินเท่านั้นนะครับที่ได้หายไปที่นั่น ข้อนี้ผิดนะครับ มีทั้งเรือทั้งคนด้วย Its real name is the Atlantic Triangle ชื่อจริงๆของมันก็คือชื่อ Atlantic Triangle หรือว่าสามเหลี่ยม Atlantic นั่นเอง ข้อนี้ก็ผิดนะครับ According to the one explanation นะครับ ตามการอธิบายเหตุผลหนึ่งนะครับ according to แปลว่าตามนะครับนะ หรืออ้างถึง การอธิบายนะครับ เหตุผลหนึ่งก็คือ the lost city of Atlantis was there เมืองแอตแลนติสนะครับที่หายไปนั่นนะครับ อยู่ที่นั่นแหละ เมื่อก่อนมันอยู่ที่นั่น แต่ตอนนี้มันหายไปแล้วนะครับ ถูกต้องนะครับนะหนึ่งในการให้เหตุผลนะครับ มาดูข้อที่ สอง ต่อครับเขาบอกว่าให้ read the text again ให้อ่านเนื้อเรื่องอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ answer the question แล้วก็ให้ตอบคำถามคำถามนี้นะครับ ทั้ง หก ข้อคุณครูก็นำมาเขียนทั้งคำถามและก็คำตอบให้ใหม่โดยแปลให้เรียบร้อยหมดเลยนะครับ นั่นก็คือเขาถามว่า why is the Bermuda Triangle so famous? ทำไมสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาจึงเป็นสามเหลี่ยมที่มีชื่อเสียงเป็นอย่างมากคำตอบสั้นๆก็คือ because ships and aeroplanes have mysteriously disappeared in the area. นั่นก็คือเพราะว่าทั้งเรือหลายๆลำนะครับ และเครื่องบินมากมายนะครับ ได้หายไปอย่างลึกลับในพื้นที่นั้นนะครับ จึงเป็นสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาที่มีชื่อเสียง เป็นที่ร่ำลือนะครับก็ว่ามีชื่อเสียง ข้อที่สองครับก็ถามว่า which which explorers travel through the Bermuda Triangle? เขาบอกว่านักเดินทางนะครับสำรวจนักสำรวจคนไหนนะครับ ที่ได้เดินทางผ่านสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาแต่รอดชีวิตมาได้ก็เลยมาเล่าให้คนอื่นฟังได้ นั่นก็คือคริสโตเฟอร์โคลัมบัสนะครับ คนที่ไปพบประเทศอเมริกานั่นเองนะครับ ได้ travel through the Bermuda Triangle นะครับ เดินทางผ่านสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาและรอดชีวิตมาได้อย่างเหลือเชื่อนะครับ ข้อ สาม ครับเขาบอกว่า names ก็คือให้เขียนชื่อนะครับ two ships นะครับ ชื่อเรือสักสองลำ which have vanished ซึ่งได้สูญหายไป in the Bermuda Triangle ที่สามเหลี่ยมเบอร์มิวดาอันลี้ลับแห่งนี้ ชื่อเรือสองลำนั้นก็คือลำแรกนะครับ the U S S Cyclops นะครับ และก็ลำที่สองก็คือ the Marine Sulphur Queen นะครับ which have vanished in the Bermuda Triangle นะครับ ซึ่งได้หายไปในสามเหลี่ยมเบอร์มิวดา ข้อสี่ครับก็ถามว่า which ancient civilization did Edgar Cayce believe exists there? ด้วยอารยธรรมโบราณอันไหนนะครับนะที่ทำให้คนทรงนะครับที่ชื่อว่าเอ็ดการ์เคซี่เนี่ยเชื่อว่ายังอยู่ที่นั่นนะครับคำตอบก็คือ the civilization of Atlantis นะครับก็คืออารยธรรมของ Atlantis นะครับหรือ Atlanta นะครับ ซึ่งคนทรงนะครับที่ชื่อว่าเอสกาเคซี่เชื่อว่ายังมีอยู่ที่นั่นนะครับ ข้อที่ห้าครับก็ถามว่า according to Casey นะครับ ตามทฤษฎีของ Cayce นั้นนะครับ what caused the destruction of the ancient civilization นะครับ อะไรเป็นสาเหตุให้เกิดการทำลายนะครับ อารยธรรมโบราณแห่งนั้นนะครับคำตอบก็คือ a disaster นะครับ คือภัยทางธรรมชาตินะครับ which caused the people power source ซึ่งนะครับนะได้เป็นเหตุให้นะครับ people power source to go out of control ก็คือมนุษย์นะครับไม่สามารถควบคุมได้ เป็นภัยทางธรรมชาติ ซึ่งเป็นเหตุที่มนุษย์ไม่สามารถสามารถควบคุมได้นะครับ เป็นเหตุทำลายล้างอารยธรรมอันเก่าแก่ตรงนั้น ข้อที่หกครับ according to Doctor Crannell นะครับ ตามทฤษฎีของ Doctor Crannell นั้น what caused methane gas to escape into the, the sea? Escape ในที่นี้หมายถึงว่า leak นะครับนะรั่วไหล ตามทฤษฎีของดรเคนเนลนั้นอะไรเป็นสาเหตุให้ก๊าซมีเทนนะครับ รั่วไหลลงสู่ทะเล หรือรั่วไหลในทะเลคำตอบก็คือ subterranean landslides caused methane gas to escape into the sea ก็คือนะครับการเกิดแผ่นดินเลื่อนเคลื่อนนะครับนะในใต้ทะเลนะครับ เป็นเหตุให้เกิดก๊าซมีเทนรั่วไหลสู่ทะเลนั่นเองนะครับ อีกข้อที่ หก คุณครูลืมแปลให้นะครับนะ ก็แปลโดยสดๆไปแล้วนะครับ โอเคครับ เป็นว่าหน้าที่ หกสิบสี่ ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ
Alright. Okay, okay, okay.
Alright, alright, alright. Okay, okay,